ครับผมสวัสดีครับ ผมนิยมชัยจตุเทน แปดสิบเอ็ดหมู่เจ็ดบ้านโนนสะอาด ตำบลไพศาล อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่ที่เขาร่วมโครงการกับของผมแบบเป็นสามไร่นะครับ อัตราส่วนก็เป็นหนึ่งต่อสาม เหตุผลที่เขาร่วมโครงการก็ คือว่าผมก็เป็น เกษตรกรที่เขาอยู่ในโครงการเกี่ยวกับเกษตรอยู่เนาะครับ เกี่ยวกับอยู่ในสปกเข้ามาบัดนี้ได้ยินเครือข่าย เครือข่ายว่าหรือว่าพี่น้องว่าหรือว่ารัฐบาลประกาศมาว่าโคกหนองนานี่ สิมาหาหมู่บ้านเฮาละเด้อว่าซั่นว่าตอนนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านก็เลยอันยัด ให้โครงการนี้เข้ามาก็คือผมก็เป็นคือโครงการนี้คือการเป็นการพัฒนา พัฒนาพื้นที่พื้นที่ให้เป็นคุณภาพกับการพัฒนา สินค้า ให้ไป เกี่ยวกับการที่โครงการทฤษฎีใหม่เนาะประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเฮาก็ ก็รู้สึกว่า บ่อยากเฮ็ดนาล่ะครับความหมายของผม แต่ว่า ก็อยากให้มันมี พืชหลากหลาย แต่ว่านาก็คงไว้แต่ว่าเล็กๆน้อยๆคือว่าอยากให้มันมี เฮ็ดเนี่ยมีแนวเฮ็ดตลอดไปไปครับ มีแนวเฮ็ดไปตลอด เฮ็ดอยู่ซุมื้อ แนวแนวสิได้นั่นจังว่ากัน ก็ไป ได้โครงการมาก็เพิ่นก็ให้คำให้ไปอบรมมาก็ได้ความรู้ความ นั่นมาหลายสิ่งหลายอย่าง ก็กำลังเริ่มไปเฮ็ดไป ผมก็สิเน้นปลาล่ะครับเปรียบเทียบปลาปลาหนึ่งไร่นี่สาหนึ่งไร่กับข้าวหนึ่งไร่เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ ปลา หนึ่งไร่นี่เอ้ยข้าวหนึ่งหนึ่งไร่ได้หนึ่ง หนึ่งตันเดี๋ยวนี้ได้แปดพันบาทหนึ่ง ปลานี่หนึ่งตันผมได้หกหมื่นนี่ครับนิลตะเพียนแล้วก็ไอ้สลิดครับ ที่พืชล้วนๆอยู่นี่ คือห้ามคือเพิ่นมาหามัน
สลิดก็ตัวใหญ่แล้ว
ในสวนนี่ก็เป็น คือพื้นที่ดินเข้มจักหน่อยนะครับก็มีบักพร้าวบักพร้าวผมละพร้าวน้ำหอมห้าสิบเจ็ดต้น ก็มีทุเรียนยี่สิบ ก็มีมะละกอ มะละกอนี่หกสิบหกสิบสองต้นแล้ว ก็มีกล้วยตัวนี้กล้วย สี่สิบหกต้น ครับผมก็มีปลา ปลาก็มีแยกบ่อกัน มีบ่อมีคลองใส่ไก่แยกกันไปปลามีหลากหลายครับปลาบ่อกินพืชก็คือกินพืช มีกินสัตว์ก็คือเป็นมีจระเม็ดแปดร้อยตัว ก็มี อ่าพืชมีหญ้าไว้ท่าซับให้ปลาเนาะอนาคตข้างหน้าเฮาก็ต้อง บ่ต้องให้อาหารมันก็คือเป็น เฮ็ดให้อาหารพิเศษให้มัน ไปตลอดเลี้ยงมันตลอดก็บ่ได้ ประมาณนี้ล่ะครับ ครับผมความคาดหวังกับสิ่งแรกก็คือ อ่าที่ไปอบรมมาเพิ่นบอกว่าอนาคตข้างหน้าโคกหนองนาโมเดลนี่พืชอยู่ในสวนในไร่เฮานี่ต้องเป็นพืชอินทรีย์เนาะครับก็เลยก็เลยต้องเฮ็ด แบบอินทรีย์แต่ว่าตอนนี้คือกำลังปรับเปลี่ยนอยู่ยังมี ปุ๋ยเคมีมาอยู่คาดหวังคือว่าผลไม้ที่ผมที่เราได้กล่าวไปเมื่อกี้นี่แหละครับเป็นมีก็มีไม้หลากหลายเนาะคือไม้ พืชที่อายุห้าปีให้ผลผลิตสิบปียี่สิบปีก็ให้จ้างให้ผลผลิตอย่างเช่นปลาก็ กินไปเรื่อยๆครับสี่เดือนหกเดือนกินไปเทื่อนึงตลอดวนไป เพราะว่าแรงงานก็ซุมื้อก็ แห่มาจากกรุงเทพมาก็ต้องมาปักหลักปักฐานเริ่มต้นณตอนนี้ผมว่าบ่สายนะครับพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายครับผม ครับผมเคล็ดลับ ดีๆสำหรับการปลูกกล้วยนะครับ ของผมนี่สิขุดหลุมห้าสิบคูณห้าสิบ แล้วรองพื้นด้วยฝุ่นครับฝุ่นคือฝุ่นมาจากไสคือผมผมเลี้ยงหมูเองครับหมูแม่พันธุ์ ฝุ่นเนี่ยผมตักไว้ใส่กระสอบไว้ จนว่ากระสอบสิเปื่อยผมนี่ครับ มันโยนดูโดนซ้ำไหนหน่อยๆมีสามเดือนผมตั้งใส่สอบไว้อ่าเราจะเอามาล่องก้นปุ๊บล่องก้นแล้ว ผมให้หญ้าเกิดก่อนดิ
ค่ะ
หมายถึงว่าความร้อนความหยังในดิน ธาตุอาหารพร้อมที่จะอีหยังสักอย่างลงไปพร้อมที่จะกินเลยผมก็เอาลงปลูกกล้วยขั้นปลูกอยากได้นอเร็วก็ต้องปลูกเอียงหรือว่ากลับหัวอันนี้กันผมบ่ต้องการนอเพราะว่าอย่างมันไม่อย่างผมก็ปลูกเอียงที่ห้าองศา ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณ สามเดือนน้อยๆเท่านี้ล่ะกล้วยครับผมในมือเป็นมือมือมือเอาบุญหรือมือเอาเอามือสามัคคีนะครับก็มีชวนชวนพี่น้อง เกษตรกร ชาวบ้านมายี่สิบครัวเรือนมามา มาเอามือสามัคคีกันคือมามาซอยเหลือกันมาเบิ่งว่าโคกหนองนาเขาเฮ็ดอีหยังเนาะเพิ่นก็มาซอยหยังล่ะมาซอยปลูกป่า มาซอยห่มห่มดินห่มฟาง มาซอยมาเฮ็ดหลุมพอเพียงแล้วก็มาเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยน้ำหมักมาเฮ็ดปุ๋ยเพื่อใส่งานในแปลงให้เพิ่นเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง กับมือสามัคคีครับมื้อนั้น ความภาคภูมิใจของผมนะครับนะที่ได้เข้าร่วมโครงการ ก็มีหนึ่งก็คือหนึ่งผมได้ ได้ออกกำลังกายเสมอนะครับได้ความภาคภูมิใจได้ปลูกต้นไม้ ได้หนึ่งแล้วผมได้มีสีเขียวเกิดขึ้นในในแปลงของผม ครับสองผมได้ทดลองปลูกทุเรียนรู้สึกว่า ประสบความสำเร็จบ่รู้หรอกครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมียอดแตกขึ้นผมก็มีความรู้สึกว่าผมดีใจว่า มันสิมันสิไงสิงามต่อไปอยู่ ทั้งทั้งที่แปลงนี่ของผมนี่ เฮ็ดข้าวก็สามารถอยู่อยู่ได้กินหลายล่ะมาที่นี่ผมก็เลยมาปรับเปลี่ยนมาเป็น แปลงโคกหนองนา เลยต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะครับ มาที่นี่เฮ็ดมามือเอามือสามัคคีก็เอิ้นพี่น้องมาเบิ่ง ต่อไปเพิ่นสิเบิ่งบ่ก็ ผมก็ต้อง เว้าให้เพิ่นเห็นเฮ็ดให้เพิ่นเห็นให้เพิ่นรู้ต่อไปก็ต้องเป็นอนาคตข้างหน้าแน่ๆอยู่แล้วผมผมคิดว่าผมจะเฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้ แจกจ่ายพี่น้อง หนึ่ง พันธุ์พืชสองก็คือความรู้ที่ผมเก็บมา จากปีจากปีก็จะมาเพิ่นมาเรียนรู้เอาชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็ได้ให้เพิ่นไปหมดเลยก็แนะนำพี่น้องเกษตรกรผู้ใด ยังบ่ทันได้กล้าตัดสินใจ ก็อยากให้ตัดสินใจ หรือปรับเปลี่ยนพื้นที่ อาจจะเฮ็ดเล็กๆน้อยๆไปก่อนเพราะว่าโครงการดีๆรัฐบาลตัวนี้ยัง สานต่อต่อเนื่องมาได้ยินข่าวประกาศมาเท่าเสมอเนาะครับเนาะครับ ครับผมสุดท้ายผมก็ขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชน ก็ที่ได้แนะนำโครงการดีๆให้เกษตรกรอย่างผม ผมก็อยากแนะนำต่อครับอยากให้ เกษตรกรท่านอื่นมาเห็นของผมหรือว่าเห็นของผู้อื่นก็อยากให้แนะ อยากให้แนะอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นแล้วก็อยากให้เฮ็ดตาม ครับผมว่ามันสิได้หยังเกิดขึ้นสำหรับตัวตนของของผู้เฮ็ด เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าของผมนี่ ว่าผมสิมีความเป็นอยู่ที่ดีแน่นอนครับ มีปลากินมี กล้วยกินมีพืชต่างๆทุเรียนนี่ผมว่าอีกหกปีนี่ผมสิได้กินทุเรียนแล้วธวัชบุรีเฮานี่ ครับผมขอบคุณครับ